นะพี่ๆเจอคุณพระครับข้าวตอกเจอคุณพระ เอาก็ลากไปเลยจ้ะ อืมไม่มีใครเล่นด้วยไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำความรู้จักก่อนเดี๋ยวก่อนกันไว้แล้ว
ไอ้เขาจ้างหมาคนนี้นี่แหละครับเขา
สวัสดีครับพี่ๆพบกับข้าวตอก Channel นะจ๊ะวันนี้นะพี่ๆเราอยู่ที่อนาคอรี่คาเฟ่อนาคอรี่ลพบุรีนะพี่ๆวันเนี้ยเราจะมาพบกับแขกพิเศษคนหนึ่งนะพี่ๆซึ่งทุกคนอ่ะอาจจะไม่เห็นอีกด้านมุมนึงของเขาว่าเขาอ่ะเป็นทาสหมาเหมือนกันนะพี่ๆซึ่งเขาเป็นดาว TikTok นะพี่ๆเป็นดาว TikTok เป็นไออ่าเขาเรียกอะไรนะ
ตอนนี้เป็นตัวตึงลพบุรี
เออเขาเป็นตัวตึงลพบุรีด้วยนะพี่ๆแล้วก็เขาก็เป็นอ่า อ่า TikToker เออเขาเป็น TikToker ของลพบุรีนะพี่ๆเดี๋ยววันเนี้ยเราจะพาข้าวตอกของเรามาหาเขานะพี่ๆว่าจะเป็นยังไงระหว่างตัวตึงลพบุรี ดาว TikToker เนี่ยเจอข้าวตอกจะเป็นยังไงนะพี่ๆดูสภาพป๊าป๊าก่อนนะตอนเนี้ยคือไม่ไหวแล้วข้าวตอกก็ดึงจังเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะพี่ๆว่า เขาเจอกันแล้วจะเป็นแบบไหน ดาว TikTok ประจำจังหวัดลพบุรีจะเอาข้าวตอกไหวหรือเปล่านะพี่ๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ คุณพระนะพี่ๆเจอคุณพระครับข้าวตอกเจอคุณพระ เออไม่มีใครขย่ำไม่ขย่ำ
ไม่มีใครให้ขย้ำไง
ไปไปไป
ไม่มีใครเห็นไอ้โบ๊ะไหมเห็นไหม
โอ้โห
เอาก็ลากไปเลยจ้ะ จุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ
ไม่ไม่ไม่มีใครเล่นอย่างนี้ไง
อืม
ไม่มีใครเล่น
ไม่มีใครเล่นด้วยไปแล้วอืมอืม
ชอบเลย
พอแล้วนะแค่นั้นแหละ
ความรู้จักกันก่อนมึงเชื่ออย่าง โอ้ย โอ้ย โอ้โหเปลี่ยนจากเชือกเป็นโซ่ไหม โอ้โห หาลูกควายป่าเนี่ยแรงเยอะชิบหายเอ็น โอ้ พี่ให้มันกินอะไรอะพี่ให้มันกินอะไร
ช้างน้อยทั้งตัว
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว
ทำความรู้จักก่อนเดี๋ยวก่อน
อืมคนฟูจัง คนฟู <laughs> จีบหน้ากูด้วย
ห้ามห้ามจุ๊บนะกันไว้แล้ว
อืม อืมห้ามจุ๊บเหรอ จุ๊บไม่ได้เหรอ ทำอะไรเลยเปิดช่องเปิดช่องแนะนำตัวไม่มี
ไม่มีใส่เต็มที่
โอ้ใจเย็นใจเย็น ได้ ใจเย็นนี่มึงทำกับคุณพระอย่างนี้ไม่ได้นะ ใจเย็นก่อนลูกใจเย็นก่อน เออใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน บอกเลยนะว่าวันนี้เป็นการ collab กับ เอ่อช่องพี่เขาตอกลูกข้าวเจ้าหลานข้าวเหนียวอะไรสักอย่าง ใช่ไหม ญาติพี่น้องมันเยอะชิบหายเลย ก็จะเป็นไอ้ข้าวเจ้าหมากวนตีนนี่แหละครับนี่คือเผ่าพันธุ์ของเขา แต่ว่าสิ่งที่คุณพระประสบพบเจอไม่คิดว่าจะขนาดนี้ เพราะเคยคุยกับพี่เขาบอกว่า มันดื้อแรงมันเยอะพี่ ผมเองเป็นคนที่ชอบไซบีเรียชอบมาก แต่ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ เคยเห็นแต่ในคลิปวันนี้กูเจอกับตัวแล้ว ใจเย็นนะลูกนะ
ยังอยากเลี้ยงอยู่ไหม
ไม่เอาแล้ว ขอเลี้ยงมันชีวาว่าแล้วกันตอนเรื่อง โอ้ไม่ไหวว่ะมึงจะวิ่งอีกแล้วมึงจะนอนลูกไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ โอ้ย นี่คุณพระนะเนี่ยเฮ้ย นี่คุณพระเลยนะ คุณจะทำกับคุณพระอย่างนี้ไม่ได้นะมานี่ก่อน มานี่ก่อนอันนี้กี่เดือนแล้วนะพี่
ปีหนึ่งครับ
ไอ้นะ
ปีเดียว
โอ้โห เออรู้แล้วใจเย็นๆ ก็รู้ว่าอยากจะเล่นอยากจะวิ่งใจเย็น อยากวิ่งอาไปวิ่งวิ่ง สวัสดีคุณผู้ฟังเลยผมมังคุณพระฮะณขณะนี้ผมก็นี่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  นี่ขนาดบอกเจ้าของหมานะบอกพักก่อนพี่ โอ้โห ให้ตายเถอะไม่รู้ว่าเลี้ยงหมาหรือหมีควายแรงเยอะมาก เออฝากกันด้วยครับเขาตอกโอ้โหสุดๆเลยวันนี้คือวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่า ทางพี่แอนนะได้มีการแบบว่า collab ติดต่อมาบอกว่าพี่ หนูอยากถ่ายเอ่อคอนเทนต์ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ รู้จักกันอยู่แล้วด้วยและประเด็นคือเราสองคนเนี่ยสองช่องเนี้ยไม่ว่าจะเป็นคุณพระ หายใจแป๊บ ไม่ว่าจะเป็นคุณพระหรือว่าเออเพจนะข้าวตอกลูกข้าวเจ้าข้าวเหนียวอะไรนี่นะฮะเป็นทาสหมาเหมือนกันและทาสไซบีเรียด้วย ผมเองก็มีหมาที่เลี้ยงอยู่เป็นลูกครึ่งบางแก้วไซบีเรีย และวันนี้ได้มีการอ่าได้มีโอกาสได้สัมผัส ไซบีเรียอย่างเต็มรูปแบบนะฮะ รู้ได้ทันทีว่าเขาคือหมานักวิ่งที่แท้ทรู โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันจะไปก็นี่มันจะไปก็ เจ้าของมันยังเอาไม่อยู่เลยแล้วกูเป็นใครเนี่ย โอ้สุดๆบอกเลยไม่เคยเหนื่อยอะไรขนาดนี้เออแต่มีความสุขความสนุกดีสนุกดีฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ
กลับบ้านอ่ะ
พอกลับกลับบ้านคือหมดแรงไงเหรอเว้ย
ใช่
หมดแรงไอ้ ไอ้ โอ้โหดูหน้ามันซะก่อน ไม่คิดเลยเนี่ยว่าไซบีเรียจะแรงเยอะกี่ปีแล้วนะพี่
ปีเดียว
ปีเดียวเลย สุดๆไปแล้วนะจังหวะนี้คือ
ทีเดียว
อือหือดูดิคือสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากเลยนะจากที่ผมดู อือหือตาตื่นตลอดฮะ
ดีดดีดทุกเวลาดีดตลอดเวลาไม่มีแบบแบตหมดอะ
นี่เลี้ยงด้วยอะไรเนี่ยฮะสปอนเซอร์แพ็คนึงเหรอฮะตะวัน โอ้สุดๆดูดิมันจะไปอย่างเดียวเลยนี่มึงเคี้ยวกระท่อมมาหรือเปล่าเนี่ยลูกถ่ายเลยนะ
ไปแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้วไม่ไม่ทัน จะลงเหรอ
ไปแล้วนู่นน่ะ
เดี๋ยวกูรอคนอื่นก่อน เดี๋ยวรอคนอื่นก่อนลูกรอคนอื่นก่อน
สวยมาก
คือมันปลดปล่อยพลังงานวันนี้เลยนะ
ใช่ ใช่ เหมือนว่ามันเก็บมาสองวันน่ะ พี่ไม่ปล่อยให้มันลงเล่นเลย
อ๋อสองวันคือไม่ให้เล่นเลยรอเจอมั้งเลย
ใช่รอเจอมั้งเลย
คือเอาจริงๆนะความเหนื่อยของผมเหมือนผมวิ่งจ็อกวิ่งออกกำลังกายตอนเย็นอย่างตอนสมัยโควิดแรกๆเลย
อืม
เนี่ยผมมาศึกษามาเลยนะมันเป็นหมาแบบนักวิ่งโดยเฉพาะเลย
ใช่
แต่ขี้นะไม่มีถุงเก็บมา
ลืมลืมลืมว่าถุงเก็บมาไม่ไม่อื้อนะ
อย่านะอย่านะ ถ้าขี้ต้องลงดินเลยนะ จะมาบนนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้แล้วหรอมั้ง
อะไรเนี่ย
อืม
มันน่าจะได้กลิ่นหมาตัวอื่น
เออหมามันมีหมาอยู่ตัวนึงเนี่ย
กลิ่น ฮอร์โมน โอ้โหเชือกไม่เคยหย่อนครับบอกเลย นี่แหละตัวตึงลพบุรี ตึงตลอดทุกครั้งที่จูง โอ้ตึงตลอดดูดิดูสิเชือก โอ้ยต่อไปเชือกจูงใช้ไม่ได้แล้วมึงต้องใส่เคเบิลแล้วโอ้ย มึงกวนตีนจังวะ มึงกินมึงก็กินสิ กินหลอกๆไม่ได้นะ โอเคยัง อันนี้กินหรือเล่นเนี่ย
มองหน้ามองหน้า
เล่นเนี่ย ไม่ได้กินเนี่ย คนมันเล่นน่ะ มันเล่นเนี่ย มันทะเลนเนี่ยมันเล่นเนี่ยน่ะน่ะ เนี่ยน่ะ อืม
โอเคนะพี่ๆวันนี้เราก็ขอบคุณสถานที่สวยๆ คาเฟ่อนาคอรี่ที่ลพบุรี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆที่ให้เรามานะพี่ๆ แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณ นี่คุณพระ Channel ตัวตึงลพบุรี
ครับผมมังคุณพระครับ
ฝากอ่า TikTok คุณพระ Channel ด้วยนะพี่ๆ แล้วก็อ่าแฟนเพจของคุณพระ Channel สำหรับ อี พี นี้เราพบกันพอกันแค่นี้พบกัน อี พี หน้า อี พี นี้ไปก่อนนะพี่ๆ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับ กูต้องนั่งเนี่ยก็จะเอามันอยู่เนี่ย ต้องนั่งเนี่ยอยู่บ้าง จริงเคยไปเนาะไม่เคยไปล้างแฟน
ใช่เคยไปครั้งหนึ่ง
คนนะใครอยากจะออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องไปวิ่งสวนสาธารณะคุณแค่มีหมาที่ชื่อว่าไซบีเรียไว้ในครอบครองคุณก็ได้ออกกำลังกายทุกวันอยู่แล้วไม่ต้องกลัว เดินเดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อย หยุดวิ่งก่อนหยุดวิ่งก่อน จริง อันนี้จริงโอ้อันนี้จริง นิ้ว